วันนี้นะคะได้มาดูบริษัทเวลบูมนะคะ บริษัทเวลบูมนะคะ มีนวัตกรรมที่ล้ำลึกค่ะ ที่สามารถผลิตได้ทั้งเจล น้ำ ผง เม็ด แล้วก็เยลลี่นะคะทำให้รู้สึกว่าถ้าหากลูกค้าได้ลองทานแล้วจะเกิดผลลัพธ์ร่างกายสามารถดูดซึม แล้วก็มั่นใจได้ค่ะ ค่ะ หลังจากเห็นขั้นตอนการผลิตแล้วนะคะ รู้สึกว่าถ้าหากลูกค้าได้ทานตัว WIO แล้วนะคะ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะคะ แล้วมาจากการผลิตที่เชื่อถือได้ค่ะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์แน่นอนค่ะ ทั้งอาหารนะคะ อาหารรสชาติดีค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็ชอบมากๆค่ะ ก็อาจจะเป็นชาบูค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องขอบคุณบริษัทแว็กแล้วก็บริษัท vonce นะคะ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งเข้ามา ดูโรงงานและกระบวนการผลิตนะคะ ก็คือสามารถทำให้เราเข้าใจได้ว่าเราอยู่ในส่วนหนึ่งของการที่จะทำให้บริษัทมั่นคง แล้วก็ทำให้ตัวแทนนะคะ สามารถมีรายได้จากตรงนี้ได้ส่งต่อตัวแทนได้เยอะค่ะ